ปกติ เนี่ยไม่น่าเชื่อน้ำหนักเกินช่างบอกมันเป็นไปได้เหรอน้ำหนักเกิน
บ้านปูนครับไม่ใช่บ้านไม้
อ๋อ เออ
ถ้าบ้านไม้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
รถยังจอดได้เลยนี่แค่น้ำหนักไม่ถึง
ใช่
บ้านเดียวกันเปล่าเนี่ย
คนละบ้านครับ
คนละบ้านนะ อยู่ใกล้กันไหม
ใกล้กันครับ
อยู่ใกล้กัน
บ้านหนูเนี่ยหนูกับน้องชายตัวเล็กๆกับบันไดก็ร้าวแตกค่ะ
อืม
เนี่ยก็ตัวเล็กๆแค่50กว่า
น้ำหนักเท่าไหร่เรา 50กว่าของผู้ชายอ่ะ
บ้านหนูก็แตกเหมือนบ้านน้องเขาอะบันไดแตกเหมือนกัน
ของน้องผู้หญิง
แตกร้าว
ไม่พี่ไม่ได้บูลลี่ถามน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ
70
70 พี่คิงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ผมก็ประมาณ70ครับพี่
พี่ไปเดินไม่ได้นะคะพี่ตกบันไดนะหลุดออกมาแตก
เป็น เนี่ย เป็นไปได้ขนาด 70 เนี่ยช่างบอกว่า
ไม่ซ่อมเองที่พี่บอกอะส่งให้ดู
มันจะทำให้บันไดพังมันเป็นไปได้อะลูกหลานเนี่ยไปเล่นน้ำเสาร์อาทิตย์หรือปิดเทอม ครับอย่างนี้ฮะแต่ปรากฏว่าเนี่ยเจ้าของโครงการเนี่ย ทำไปทำมาฮะโฆษณาไว้ว่า3ไร่ แต่ปรากฏว่าไปเช็คเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยก็ไปเช็คเลยครับจากกรมที่ดินเลย เหลือ1ไร่ แต่เนี่ยชาวบ้านเขาก็งงเอ้าที่โฆษณากันไว้ว่ายังไงฮะเนี่ย เห็นบอกมีสระว่ายน้ำสนามกอล์ฟปรากฏว่ามีแต่บ่อกบบ่อปลา เขาก็งงฮะ
ให้ดำเนินการซ่อมให้ผมมาไปแจ้งใหม่ผมก็ไปแจ้งใหม่เขาก็ไม่ซ่อมครับ สคบสั่งอะไรมาเขาก็ไม่ทำครับ ก็เลยต้องมาร้องเรียนนะครับเพื่อประโยชน์ของลูกบ้านแล้วก็คนอื่นที่จะซื้อบ้านในโอกาสต่อไปครับ
ผมก็ฝากไว้เลยพี่น้องประชาชนนะจะซื้อบ้านในเคสเนี่ยฮะดูให้ดี เดี๋ยวเวลาคุณไปซื้อบ้านเนี่ย3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านมันไม่ตรงเป้าหมายและไม่ตรงปกแล้วคุณก็จะมาเครียดกันมาเสียใจฮะอย่างหมู่บ้านเนี่ย ดังที่สุดในสมุทรปราการนะเนี่ยผลกระทบตอนเนี้ยเครียดทั้งกู้เงินเครียดทั้งหนี้ นะผมฝากไว้ด้วยนะคนจะคิดจะอยากมีบ้านเดี่ยวนะครับดูข้อกฎหมาย ให้ดีนะครับว่าเราจะได้จริงหรือไม่จริงนะครับฝากไว้ด้วยครับหมู่บ้านชื่ออะไรฮะรออะไร
ลอลิงครับ
ผมเนี่ยฮะลูกแล้วเนี่ยคนเนี่ยเขากระซิบผมมาบอกเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะเนี่ยเขาบอกว่า น้ำหนักเกินทำให้บ้านพัง
พี่เดี๋ยวบอกตำรวจด้วยบอกว่าบูลลี่เรา
ช่วยดำเนินการแจ้งความตามกฎหมายครับและดำเนินคดีตามกฎหมายในการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ
ครับ